<laughs> มึงดูภาพเกมกู โอ้โห น้ำเป็นน้ำอ่ะ น้ำใสจัด ไอ้เหี้ย Free Fire ปะวะ มึงดูกูเล่น Black Desert ดิ กูเล่นเป็น Free Fire เลยอะ ภาพค่อนข้างสวยครับ โอ้โห บ้านเป็นบ้าน เห็นรายละเอียดอะ <laughs> ภาพชัดมาก ไก่กูลอยได้ใช่ไหมเมื่อกี้กูเห็นไก่กูลอยได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงดูกระต่ายดิ มันทำบ้าอะไรวะ เดี๋ยวนะ
อะไรพี่
ไอ้เหี้ย ทำไม <laughs> ทำไมทหารมันถือธงรัฐทุยวะ ไอ้เหี้ย รัฐทุยตาแดงด้วยสัส
เนี่ย
เฟอร์หลีอะดิอันเนี้ย
ที่นี่ได้ไอเดวิลเฮีย
ว้าว
น่ากลัวเปล่า
ว้าวยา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  โอ้เว้ยเหี้ยกูตก
ขึ้น
กูตีฮาปี้อยู่ แม่งปี้กู หุ้ย กูเจอกีฟิต มันถวายกู
ไม่เก็บอีก
เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งขาวนี่กูโดนได้ไง เอ้ากำจัดนักผจญภัยที่ถูกพูดดำลิง
ๆอ๋อมีส
พูดดำลิงคืออะไร อ๋อสิง มันให้กูไปที่นั่นแล้วกูตักยังไงวะ ต้องซื้อขวดมึงไปเหรอ ซื้อขวดเปล่าไปตักน้ำครับ โอเคฮะ
เจอบอสแล้วไอ้น้อง
ตักน้ำแค่นี้มันนานจัง เราจำเป็นต้องใช้ปริมาณมากในการเพาะปลูกฟาร์มกว้างขวาง ขวดที่เต็มไปด้วยน้ำแม่น้ำ งง โอ้ ต้องกดสนทนา ไม่ใช่กด quest โอ้ เดี๋ยวเพื่อนที่ตามมาถามกูแน่จะทำยังไงวะพี่ แล้วกูก็บอกกูไม่บอก โอ้โหเหี้ยงานแบกข้าวสารมาส่งเนี่ยไอ้เหี้ยที่นี่เขาให้ร้อยห้าสิบล้านว่ะ เอ้าแล้วเป็นเหี้ยลงลงไปนอนเนี่ยคุยกันดีๆเมื่อกี้เอ้า
เนี่ยกูใช้วิธี ชาวบ้านแล้วนะไอ้สัตว์
กูติดอะไรอ๋อกำแพงไม่โหลด อุ้ยเหี้ยคุยกับคนดำคน ตัวดำ
What the fuck โอ้ what the fuck man
ก็คนมันตัวดำจริงๆจะให้เรียกว่าคนตัวอะไรอ่ะคนตัว
ไม่ได้ยิน
ตัวแดงอ่ะคนแดง
โดนเหมือนเดิมไอ้เหี้ยทางไหนก็ไม่รอดหรอกกูซาเล่นมึงแน่
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนูเนี่ยนะคือประท้วงไม่เอาหนูเหรอเนี่ยมันมีกากบาทหนูเนี่ยเขาไม่ชอบเรมี่เหรอทำไมอ่ะเรมี่ทำอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยตาแดงกลับมันจะต้องเป็นเพราะหนูเรมี่ตัวนั้นแน่นอน โอ้โหภาพชัดมาก แม่งเนื้อเรื่องแน่นๆน่ะเนื้อเรื่องแบบกำลังสำคัญเลยตอนนี้ อุ้ยอันนี้มารับพอดี ขึ้นมาไม่ไกล เฮ้ยเฮียมึงใครเนี่ยเอ้า เออเออเออ โอ้เชี่ย เอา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  เน็ตกูหลุดเหรอเอ้าเชี่ยอะไรวะ โอ้ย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 ตายตายตายกูตาย เอ้า กูค้างเลยฮัลโหลเกม
คอมใหม่ต้องเข้าแล้ว
ฮัลโหลเกมไอ้เหี้ยกูค้างบนอากาศเลย
ต่อมาได้เลยครับ สปอนเซอร์สนใจสามารถทักมาได้ที่เมลนี้เลยนะครับ ที่ขึ้นอยู่กลางหน้าจอ
ไหนอะ ว้าช่วยด้วย เฮ้ยแล้วทำไมพื้นเป็นไง ยอดหอยหนีอ้า อ๋อล่วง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  เอ้า กูไปไหนอะฮัลโหลเกมเล่นยังไงครับเกมนี้กดอะไรไม่ได้เลยกด อี เอส ซี ก็ไม่ได้เน็ตกูหลุดเหรออ๋อนี่ไงเน็ตหลุดไอพี
คุยกับกูได้ไง
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
Final step, to call forth the light. Adventurer, we need your power.
We need your power ดูพลังกูก่อนไอ้เหี้ยกูตายไปแปดรอบแล้วไอ้เหี้ย ปล่อยกูไป อาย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 า Try me. กูต้องสู้ใหม่อีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยบ้าน Free Fire <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งบ้านเนี่ยสัตว์ดูบ้านดิไอ้เหี้ยกูเล่น Free Fire หรือเปล่าวะเกมดูเพดานดิกูนึกว่ากูอยู่ใต้บล็อกดินใน Minecraft อะ โอเค นึกที่เอ้าตัดกล้องออกมาแม่งซิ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 งใส่ม้ากูไม่หยุด เอ้า ไอ้ม้านี่มันวิ่งในน้ำไม่ได้เหรอมันยังยืนได้เลยเอาส่วนไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งในน้ำได้เอ้าอ่าฮะเอากูกลับมาแล้วไม่เอาม้ากูมาด้วยใช่ไหมเออไอ้เหี้ยเป็นอย่างนี้เสมอเลย เดี๋ยวนะ มันไกลกี่กิโลโอ้โหม้าโอ้โหไอ้เหี้ย มันเอาม้ากูไป โอ้โหไกลนี่หว่ามาเลย มันจะมายังไง
เหมือนน้องต้องซื้อเว็บเหมือนกันนะน้องบอสถ้าน้องอยากได้ราคาถูก
เฮ้ย จะให้อยากเติมเต็ม
เกิมเต็มว่าสั้นเนาะ
เอ้ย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 เติมเกมว่ะ
อยากเกิมเต็มเกิมเต็ม
คนล้มแม่งกระทืบเลยไอ้เหี้ย
<laughs>